เรียกมาเจ็ดรอบแล้ว
เอามาใหม่
เขาจะขาย
เอาเรื่องจริงเลยยังไงนะเล่าให้ฟังดิมันยังไงนะ
ขาอันนี้คือมันดังมาจากโซเชียล
เรามาเรามา
ตอนนี้เลย
เรามา late เหรอหรือว่าอะไร
เรามาจองใช่คิวรอนี่เลย
ครับ คิวที่
เราเข้าไปจองไปถามเลยว่าคิวตัวเองได้หรือยัง
ไหนฮะ
นี่นะคะ
อ๋อ มันกินจัง โทษนะครับ มันมันผ่านไปกี่รอบแล้วอะ
โอ้นานมากพี่มาสั่งแต่เช้าใช่ไหมพี่วู้ดดี้ใช่ไหมครับสวัสดีครับพี่พี่ต้องรอคิวก่อนผมไม่ทำทิ้งไว้ให้พี่
พี่ติด ติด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 ประชุมแล้วดีแล้วนี่ยังไง
ครับผมสวัสดีครับ
ป๋าครับ ป๋าสวัสดีครับ
อ๋อ
ป๋าพูดไทยได้ใช่ไหมเขาบอกว่ามาจากญี่ปุ่น
ไม่ได้
พูดพูดไทยไม่ได้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่
ไม่ได้นะไม่ได้อะไรพูด
ไม่พูดจีน
ไอ้เกี๊ยวนี่นะเห็นแล้วมันน่ากินมากเลยนะดูในไลน์เนี่ยเขาแชร์มา
อืม อ๋อ
นี่เราเปิดกี่ปีแล้วฮะ
สองเดือน
สองเดือน
อืม
และทำเองกับมือทุกชิ้น
ใช่
ทำกันสองคนเหรอครับบ้านกี่คน มีเครื่อง
มีเครื่องมาช่วยแต่นี่ไม่ช่วยนี่ไม่ทันละ
อ่า ขายสองเดือน แล้วแบบมันเต็มทุกวันเนี่ยดีใจไหม
นี่ใช่เหรอ
โอ้ป๊าป๋าเหนื่อยมาก
เหนื่อยไหม
เนี่ยเนี่ย
เหรอ
ตื่นตีห้านอน
เออ
ตีหนึ่งตีสองอะป๋า
นอนตีหนึ่งตีสอง
ใช่ครับไม่ค่อยได้นอนเพราะว่าอยู่ดีๆคนก็ออเดอร์มาพร้อมๆกันหมดเลย
จุดเริ่มต้นมันคือยังไง
ลูกๆเรียนจบแล้วป๋าป๋าอยู่ที่ดอยแม่สลอง
เออ ครับ
ป๋าป๋าเป็นคนที่แม่สลองแล้วก็ลูกๆกลับมาเรียนที่กรุงเทพผมเป็นลูกเขย
ครับ อืม
เออเสร็จแล้วทุกคนก็มาเรียนมาทำงานที่กรุงเทพหมดอ่าป๋าป๋าอยู่ที่นู่นก็ย่ายังอยู่แต่พอย่าเสียแล้วป๋าป๋าก็จะย้ายมาอยู่กับลูก
อืม ครับ
พอมาอยู่กับลูกป๋าป๋าก็ไม่รู้จะทำอะไรก็จะทำ gyoza เพราะว่าตอนหนุ่มๆป๋าป๋าเคยไปอยู่ที่ร้าน gyoza ที่ญี่ปุ่น
ครับ
อยู่ที่ถนน kinza ชื่อร้านเทนริวใช่ไหมป๋า
เทนริวตอนนั้นป๋าป๋าอายุเท่าไหร่อ่ะ
เทนริว
สามสิบ
สามสิบ แล้วก็ปั้น gyoza นี่เหรอครับ
อ่า
โอ้
ปั้น gyoza ทำไส้ทำผักทำหมู
เออเออ
นะฮะ
เปิดวันแรกเนี่ยมีลูกค้าไหม
ไม่มี นั่งขายทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็นก็ขายออกไปห้าชิ้นหกชิ้น
เออ
ป๋าป๋าก็ตั้งโต๊ะแผงลอยคือตรงนี้เป็นร้านอาหารตามสั่ง
ครับ
ที่เราเช่าที่หน้าร้านของเขา
เออ
แล้วก็ตั้งโต๊ะตัวเดียว
เออ
แล้วเราก็เตรียมของที่ห้องคอนโดในครัวคอนโดของเราแล้วก็ยกเอามาขายตอนเช้าก็นั่งขายกับลูกสาว
ครับ เออ เออ
ลูกสาวก็อยู่นู่นนู่น
สวัสดีครับ
โอมานี่มา
สวัสดีครับน้องโอใช่ไหมน้องโออันนี้คือ
องค์องค์ชื่อองค์องค์นี่เป็นน้องสาวของแฟนผมก็สองคนเนี้ย
องค์
เขาก็ช่วยกันทำคือป๊าป๊าอยากทำแต่ว่าน้องเขาเพิ่งเรียนจบก็เลยให้น้องเขาช่วยก่อน
เออ อืม เออ
ทำให้มัน เอ่อเปิดขายอะไรได้ก่อนป๊าป๊าก็อยากหาอะไรทำ
ช่วงไหนที่แบบเฮ้ยอยู่ดีๆคนก็มาเข้าคิวกันเลยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไลน์แมนนี่ได้ข่าวว่ามาตั้งแต่เช้า
ตอนนั้นมีคนมาถ่ายขอถ่ายรูปรีวิวเพราะว่ามีคนเอาไปกินแล้วไปแชร์กันต่อ
เออ เออ
อ่าเราก็เลยสร้าง Facebook Page ทิ้งเอาไว้
เออ
แล้วก็ค่อยๆค่อยๆลงเรื่องราวไปเรื่อยๆว่าโอเคป๊าป๋าเราทำอะไรยังไงบ้าง
เออ อืม
มีคนเอาไปถ่ายแล้วก็ลงรีวิวนี่แหละแล้วอยู่ดีๆก็มากันเต็มไปหมด
เออ
เราก็ไม่ทันตั้งตัว
<laughs> ของพี่ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วครับ
โอ้ยกราบกราบ เราไม่รู้ว่าเราอุปทานหมู่หรือเปล่านะตอนนี้นะแต่มันอร่อยมากเลยนะ อืม
น้ำจิ้มมีสองแบบครับไอ้ที่พี่วู้ดดี้จิมกินอันแรกเนี่ยเป็นน้ำจิ้มแบบญี่ปุ่น
อืม อืม อืม
ทั่วๆไปไก่อันนึงที่เราทำกินเองที่บ้าน
อ่า
แบบจีน นะเครื่องเทศจะแตกต่างกันไม่เหมือนกัน
ครับอันนี้แบบกินที่บ้าน
ใช่ครับตอนแรกเราก็ทำออกมาให้คนชิมเราก็ไม่รู้เขากินได้ไหม
อืม
ก็เลยให้ทั้งสองแบบไปเลย
อืม เฮ้ยแบบนี้อร่อย
ผมว่าผมว่าชอบแบบนี้
เฮ้ยแบบนี้มันแซ่บ
แล้วว่าเวลาสั่ง gyoza ไปหลายๆชิ้นเนี่ยคงน้อยคนมั้งที่จะกินคนเดียว
อ่า
วันนั้นเขากินหลายคนเราก็เลยว่า
กินกับอะไร
เขาก็ต้องมีหลายๆถ้วยของใครของมันผมก็ให้น้ำจิ้มหลายๆถ้วยของเขา
อ่า นี่มันฉลาดนี่เออนักการตลาดชัดๆคุณชื่ออะไรนะคุณชื่ออะไรนะ
เอา ทีมงานทีมงาน ผมชื่อมินครับ วิธีการทำเนี่ยเขาใช้ทอดน้ำก็เห็นว่าเราต้มน้ำทิ้งเอาไว้
เออ
จริงๆก็คือการนึ่งเนี่ยแหละแต่นึ่งเพื่อให้ไอ้ข้างล่างเนี่ยมันโดนกระทะร้อนๆแล้วมันก็จะเกรียมๆหน่อย
เออ อืม
เพราะนั้นเวลาเขาจะทอดเนี่ยน้ำมันเขาจะใส่นิดเดียวเดี๋ยวลองดูว่าที่เขาทำนะ
นิดเดียวใช่ไหม
เนี่ย เขาจะเอาเกี๊ยวใส่เข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำให้เขาทำให้ดูดีกว่า
อ่ะ เจ๊หวน你叫什么名字？你叫什么？
อาชิง
阿青，你叫什么名字？กูมีสคริปต์กูมีสคริปต์เวลาเจอคนจีนอ้าว
เอาแล้ว
ลงน้ำแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ที่ลงน้ำ
ใส่น้ำไปแล้ว ใส่ก็ตักน้ำใส่เลย
อ่า
ปิดฝา
แล้วก็เหมือนกับ
มันเหมือนกันนึ่ง
steam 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 เออ
ใช่ครับ
เอ๊ะไม่มานี่มานี่มานี่มามาออกรายการนิดนึง เชิญนะฮะ ทำไมเชิญฮะชื่อคุณอะไรครับ
ปุ๊กค่ะ
บุ๊กคุณ ใครบอกเรื่องร้านนี้
ดูในเฟซอะค่ะ แล้วเดิมเป็นคนชอบกิน
เออ
gyoza อยู่แล้วก็เลยอยาก
เราและ
มาจากสมุทรสาครเนี่ยค่ะ
หาผมมาจาก อาร์ ซี เอ แล้วแล้วถามนิดนึงนะ
ค่ะ
เอา น้ำจิ้มแบบไหนแบบเผ็ดของเขาหรือว่าแบบเปรี้ยว
ลองของเขาก็ได้
ได้
ถือว่า ก็ตามมาเพราะอย่างนี้เลย
นี่ อ้าปาก
พี่น็อต
มา
อ่า
อ้ามอ่ากัดเข้าไปอ่า โอ้โหถ้าทำไม่ค่อยกินนะเราเนี่ยอะ โอเคคือลงไปก่อนแล้วค่อยรีวิวว่า มันเป็นยังไงไม่ต้องเข้าข้างร้านนะเพราะคุณนี่คือนี่กินเกี๊ยวมาบ่อยไหมกินเยอะไหม
ก็พากันบ่อยอะค่ะพากันไป
เออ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  เอาล่ะ
เป็นไงคะ
เป็นยังไงบ้าง
จะร้องไห้อร่อยมาก
จะร้องไห้ มันยังไงยังไงยังไง
มันอร่อยมาก
เออ
มันหนุกไส้มันเยอะ อื้อฮือ
เออ
น้ำจิ้มอร่อยมาก
เออ โอเคนี่เอารสไหนเผ็ดนะ
อ่าค่ะค่ะ
อ่าอ่างับไปอืม โอเคต้องวิเคราะห์ตั้งแต่วินาทีแรกที่มันต่างในปากนะ เป็นยังไงบ้าง
ก็แต่แป้งก็นุ่ม
เออ
นุ่มใช่ค่ะแล้วก็ไส้ก็เยอะก็เต็ม
อ่า อ่า
โอเคอะ
โอเคไหม
โอเคอะ
เต็มสิบให้กี่แต้ม
หึ
เต็มสิบให้กี่แต้ม
สิบสิบสิบไปเลยจ้ะ
อ่ะนี่ล่ะ
ให้เก้าเลยเนี่ย
อ่าโอเคขอบคุณนะครับนี่คิวที่เท่าไหร่จ๊ะ
ลูกสาวคนโตของป๋า
รอกี่นาทีอ่ะ สี่สิบห้านาทียินดีด้วยนะฮะยืนรอและและยืนคุยเรื่องชีวิตกันไปก่อนแล้วกันเนาะเออเออน้องพูดจีนได้ป่ะฮะ
พี่วู้ดดี้
นี่เจียวอ้าวเหรอ
ผมอยากให้คุยกับคนนี้เพราะว่าคนนี้คือภรรยาผม
สวัสดีครับ
ลูกสาวคนโตของป๋าป๋า
สวัสดีอร่อยมากเลยอ่ะโอ้น่ารักว่าก
คุยภาษาจีนกับเขาได้นะ
นี่ 你叫什么？你叫什么名字？
孙佳琪。
我是吴迪。
你好，
你好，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 吃饭了吗？
吃饭了。
啊，我是
点好吃吗？
โอ้好吃啊非常好吃แปลว่าอร่อยเฮี้ยเลยเออ。